สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่หวี ช่องคนมักปลา channel ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาตกปลาชะโด หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ เพราะว่าหยุดไปเฮ็ดนาไปว่านเขา ว่านเขาแล้วเมื่อวานนี่ครับ ว่านแห้งไว้ร้อยฝนตกมาใส่ แต่ว่าครับฝนก็บ่ทันตกดอกครับ บ่ทันตกเป็นจริงเป็นจัง ตกสองสามเทียก็ตกค่อยๆ พอดินซุ่ม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมา หมายเก่าหมายเดิมนี่แหละครับหมายที่เคยตกลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำหน่อยครับฝนบ่ตกน้ำหน่อย แล้วก็มีคนเนี่ยมากวนมา ใส่ดางมาตึกเห กวนอยู่ซุมือ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับว่าปลามันสิกินเบ็ดคือเก่าบ่ครับเดี๋ยวติดตามชมเลยครับ ตีเหยื่อปลอมอยู่เกือบชั่วโมงครับ บ่มีปลามากัด เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเหยื่อจริงมั้งครับวันนี้เขียดที่กิก นี่ครับเขียดที่กิก เวลาก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวลองเบิ่งครับลองเหยื่อจริงมึงว่าสิได้โตบ่ ติดตามด้วยครับ ครับสรุปแล้วมื้อนี้บ่ได้ปลาครับ หลังจากที่ผม เปลี่ยนเหยื่อปลอมออกมาเอาเหยื่อจริงไปตี มีปลามาไหลอยู่สองเทียครับคืนใหญ่เลย ไหลจนมาหอดฟังสองเทียแต่ว่ามันบ่กัดครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอันใด เป็นเพราะน้ำตื้นหรือว่าเป็นเพราะคนกวนก็บ่ฮู้เพราะว่าตอนกลางวันนี่มีคนมาใส่ม่องใส่ด่างมาตึกแหหลาย ปลามันก็เลยสิบ่กินเบ็ดคือจังได๋ก็บ่แน่ใจครับ น้ำก็บ่หลายครับน้ำเพียงแอว เดี๋ยวมื้ออื่นมาแก้ตัวใหม่ครับ มื้อนี้บ่ได้โต ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับเด้อ